สวัสดีครับสาระพันคลิป ขอแทรกเจาะมีโอนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ ที่ นะครับ เป็นเพื่อนแล้วกันนะครับ อุตส่าห์มีน้ำใจนะครับส่งของมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับจากยะลา จาก สระแก้วนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวจะโอนเงินไปอุดหนุนผลไม้จากยะลานะครับเบตง อร่อยมากครับ แล้วคันนี้เป็นยามาฮ่าฟีโน่นะครับอดที่จะแบ่งปันไม่ได้นะครับเพื่อ แฟนคลับที่เปิดร้านนะครับ นักเรียนนักศึกษาบุคคลทั่วไปที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับมีปัญหา ก็คือรถ เบาไม่ได้สตาร์ทติดยากหัวเทียนดำนะครับยามาฮ่า สปาร์คนาโนนะครับ หลังจากตรวจเช็คแล้วนะครับ ถอดหัวเทียนออกมาดูก็จะเป็นดำๆแบบนี้นะครับ ดำแฉะ ดูหัวเทียนนะครับการเช็คสภาพรถ ดูหัวเทียนบ่อยๆนะครับเราเกิดความชำนาญนะครับ ดำแฉะน้ำมันกับน้ำมันเบนซินกับดำแฉะน้ำมันเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขม่าแห้งก็ไปอีกแบบหนึ่ง ตรงกลางนี้กระเบื้องนะครับต้องขาวนะครับ หมายถึง ประสิทธิภาพในการเผาไหม้นะครับ ตรงกระเบื้อง ถ้าขาว ไม่ต้องขาวมากนะครับ ขาวมากคือส่วนผสมบางนะครับอากาศ ออกซิเจนเนี่ยนะครับ น้ำมันน้อย อากาศเข้ามากก็จะร้อนนะครับหัวเทียนก็เป็นเบอร์มาตรฐานหัวเทียนก็น่าจะมีความรู้แล้วนะครับบางเพื่อน เคยลงไป หลายคลิปนะครับ C7 HSA เป็นของรุ่นนี้ ด้วยนะครับ Spark รุ่นนี้ใช้ด้วยนะครับ ถ้าจะใช้ให้มันร้อนกว่านี้ก็คือ รถไม่ค่อยได้วิ่งวิ่งน้อยนะครับก็เป็น C5 นะครับถ้าหัวเทียนบอด C5 SSA ถ้าเป็นนิปปอนเดนโซก็ มาตรฐานก็อยู่20 22นะครับ เทียบเบอร์นะครับ ถ้าหัวเทียนร้อนก็เป็น U16 สำหรับนิปปอนเดนโซนะครับสำหรับหัวเทียนค่ายอื่นไม่มั่นใจนะครับไม่ค่อยมั่นใจคุณภาพนะครับ เพราะเขาอาจจะดีถูกนะครับมาจากจีนก็หลายหลายยี่ห้อนะครับที่เห็นอาจจะดี แต่ผมยังไม่มั่นใจนะครับ หัวเทียนพวกนี้เคยไปดูเยี่ยมชมโรงงานมาแล้วนะครับ มาตรฐานการผลิตของเจแปนนะครับ ขนาดนั้นยังมีปลอมนะครับ ถ้าหัวเทียนดำเขม่านะแล้วก็เปียกเบนซินนะครับ อย่างนี้ เครื่องยนต์เกิดอะไรขึ้นสตาร์ทติดยากเบาไม่ได้นะครับ ผมก็ได้ไปก็ถอดออกมาเช็ค นะครับเป่ากรองนะครับไล่เช็คถอดหัวเทียนออกมาดูเอาหัวเทียนเบอร์ร้อนมาใส่ใหม่มาใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ โทษน้ำมันนะครับ มีการดูดน้ำมันออกแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันใหม่นะครับเอา91ออกเอา95ใส่ทุกวันนี้น้ำมันปนเปื้อนเยอะนะครับเท่าที่เจอหลายคันนะครับ ที่เข้ามา แล้วทีนี้ปัญหาจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไร เดี๋ยวไปดูที่คาร์บูเรเตอร์นะครับได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ เพื่อง่ายต่อการตรวจเช็คผมก็ถอด บังลมออกนะครับ ดูสายไฟดูอย่างอื่นด้วยนะครับ สวิตช์กุญแจเป็นแบบ เข้าหนึ่งออกหนึ่งเลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ ถ้าสงสัยนะครับกุญแจก็ หาสายมาเสียบต่อตรงได้นะครับต่อตรงตรงนี้นะครับ บางทีก็ช็อตได้นะครับ แต่เช็คแล้วไม่มีปัญหานะครับ คาร์บูเรเตอร์มีสกรูปรับอากาศตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าน่าจะผ่านเจ้าของรถหรือไปร้าน ข้างๆนะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมตรวจเช็คดูแล้วสกรูอากาศปรับมาไม่ถูกต้องสกรูอากาศตัวนี้มีผลกับสีกับหัวเทียนบอดนะครับ หลักการทั่วไปของทุกๆค่ายนะครับ ถ้าเจอหมุนเข้าให้สุดนะครับ หมุนเข้าให้สุดแล้วคลายออกรอบครึ่งถึง2รอบนะครับ นะครับคลายออกนะครับ1รอบ รอบครึ่ง นะครับรอบครึ่งแล้วเอาเลยไปนิดนึงนะครับ อันนี้สกรู ปรับลูกเร่งนะครับ สกรูอากาศปรับประมาณนี้นะครับ ถ้าปิดเลยหัวเทียน ไม่เกิน3วันนะครับหัวเทียนบอดนะครับ ส่วนผสม อากาศไม่พอนะครับอากาศเข้าไม่ได้ผสมไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นเขม่าแห้งนะครับ เขม่าแห้งเบนซินนะครับอันสกรูตัวนี้ปรับลูกเร่งนะครับ ตอนนี้ ปรับจนสุดก็ยังเบาดับนะครับ อาจจะเป็นอันนี้ เท่าที่ตรวจเจอนะครับ แสดงว่าผิดปกติหลายอย่างเลยนะครับ มาดูแป้น แป้นคอลีดนะครับแป้นคาบูนะครับ แป้นคาบูเนี่ย น่าสงสัยนะครับไม่ว่า2จังหวะ4จังหวะนะครับตรวจเช็คแป้นคาบูนะครับแป้นคาบูจะมีท่อนะครับสำหรับใช้ การเกิดสุญญากาศเพื่อจะไปเอาไปใช้งานส่วนต่างๆนะครับ รุ่นนี้ มีท่อแวกกัมกี่ท่อครับ มาดูด้านนี้นะครับ นี่ครับ ท่อนี้แวกกัมระบบบำบัดไอเสียนะครับเติมอากาศเข้าหลังวาล์วนะครับ ก็จะต่อมา อุปกรณ์บำบัดไอเสียตัวนี้นะครับรีดวาล์วนะครับ ดูสายไม่แตกนะครับโอเค อีกท่อหนึ่งคือเส้นนี้นะครับ ท่อเส้นนี้ต่อไปไหนครับ ต่อไปที่ก๊อกน้ำมันนะครับ ขลุกขลักนะครับเพราะว่าเป็นรถพ่วงข้างเดี๋ยวถ่ายทำยากหน่อยนะครับ นี่ครับก๊อกน้ำมันผมถอดออกมา ก๊อกน้ำมันมีปัญหา หรือเปล่าครับสายนี้คือสายมาดูดเป็นก๊อกอัตโนมัตินะครับเครื่องยนต์ติดน้ำมันถึงจะไหลออกจากถังน้ำมันลงสู่คาร์บูเรเตอร์นะครับ ก็คือสายนี้ สายแวคกัมนะครับ สายไม่แตกดูแล้วสายไม่แตกนะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูนะครับ ดูอาการนะครับไม่เรียบนะครับ ประคองคันเร่งอยู่นะครับ ผ่อนดับนะครับติดยาก เร่งให้สุดนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมสงสัยนะครับ ก็คือก๊อกน้ำมันรั่วนะครับ ก๊อกน้ำมันตัวนี้สายแวกกัมตัวนี้นะครับ เมื่อสงสัยเราจะทำยังไงครับ ใช้ครีมหนีบเลยนะครับ ใช้ครีมหนีบแบบนี้เลยนะครับ หนีบปิดอากาศนะครับถึงแม้ ถ้ามันรั่วจริงนะครับน้ำมันก็จะรั่วมาตามสายนี้นะครับ ถึงแม้จะแค่หยดเดียวนะครับ มีความชื้นจากน้ำมันเบนซินนะครับ ลัดวงจรเลยไม่ผ่านปากคาบูนะครับเข้า แป้นคอลีดนะครับ ทำให้ส่วนผสมผิด นะครับส่วนผสมไม่ได้ เครื่องยนต์ก็ออกอาการนะครับแบบนี้ ไม่มีแรง สตาร์ทติดยาก เดินเบาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องแล้วจะบีบนะครับใช้คีมบีบดูอาการนะครับ มีโอกาสที่จะเร่งได้สูงนะครับเพราะว่าสกรูปรับเร่งตัวนี้หมุนจนสุดนะครับ สกรูตัวนี้ไปดันลูกเร่งนะครับลูกเร่งยกสูงนะครับ ถ้า สายแวกกัมตัวนี้มีปัญหาจริงหมายความว่าก๊อกมันรั่วนะครับ อากาศ น้ำมันเล็ดลอดเข้ามาอากาศเข้ามาได้นะครับ เอาน้ำมันมาด้วยนะครับจากถังน้ำมัน ก็ทำให้ติดยากแล้วก็ พอบีบนะครับตัด หมายความว่าไม่ใช้นะครับ ไม่ให้อากาศหรืออะไรมาลัดวงจรนะครับไหลเข้าตรง แป้น นะครับ แป้นคาบูนะครับ ที่โค้งๆเนี่ยนะครับ เข้าใจนะครับ พอหนีบแล้วมันต้อง หมายความว่า ประดุจว่าเปลี่ยนก๊อกไปแล้วนะครับก็จะทำให้เครื่องยนต์เสถียรนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ เอาหนีบเลยก็ได้นะครับ หนีบก่อนเพราะว่าไม่มีมือนะครับ เห็นไหมครับ ออกอาการเครื่องยนต์ก็เร่งปกตินะครับพอปล่อยน้ำมัน ที่รั่วมากับสายแวกกัมก็จะไหล ลัดวงจรคาบูนะครับ ลัดวงจรคาบูเลยไม่ผ่านปากคาบูนะครับอากาศส่วนนี้ซึ่งมี ความชื้น มี ส่วนผสมของน้ำมันนะครับที่ก๊อกมันรั่วนะครับไหลเข้ามา ทำให้ คาบูเรเตอร์ทำงาน ตอนแรกว่าจะถอดมาล้างนะครับพอเช็คไปเช็คมาก็คือ ก๊อกน้ำมันมีปัญหานั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็น ถ้าหากนาโนสปาร์คนาโนคันนี้มีปัญหานะครับ คันอื่นก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันหากท่านเจอการแบบนี้นะครับ อาจจะเป่ากองเป่าไรนะครับไม่ต้องล้างคาบูนะครับ หนีบสายเช็คแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็ไปซื้อก๊อกใหม่มาเปลี่ยนนะครับสำหรับเจ้าของรถ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ช่างนะครับ สามารถทำเองได้หลังจากดูคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับเป็นแนวทางสำหรับนายช่างเปิดร้านก็ทำมาหากินนะครับ ของฝากเล็กๆน้อยๆครับจากสาระ1000คลิปขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเจาะคลิกเจาะ มีโอต่อนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ